สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแนะนำนะครับเป็นคลิปแนะนำอาชีพนะครับ อีกแล้วนะครับผม คลิปนี้นะครับก็มาแนะนำ อาชีพขายผลไม้นะครับ เป็นการขายผลไม้ร่วมนะครับผม นี่พามาเบิงอุปกรณ์นะครับที่ต้องใส่นะครับ แล้วก็ การจัดร้านการจัดโปรโมชั่นเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับต้องบอกก่อนว่าสำหรับมือใหม่นะครับผม เป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผม ที่ถ่ายทำคลิปนะครับ เริ่มจากแอปเปิลนะครับ เจ็ดลูกห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับใส่เป็นถุงแข็งนะครับ ถุงไซส์แปดคูณสิบสองนะครับ แอปเปิลแคะนะครับผมเป็นถุงคือกันนะครับถุงละห้าห้าสิบบาทนะครับ น้ำหนักกะประมาณ โลหนึ่งขีดนะครับ อันนี้ก็ส้ม สีทองนะครับ ถุงละห้าสิบบาทคือกันนะครับ นี่เป็นส้มจีนนะครับ ส้มจีนนี่เขาเฮ็ดเป็นถุงละห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผมการเฮ็ดเป็นถุงห้าสิบบาทนี่นะครับเป็นการจัดโปรโมชั่นนะครับที่ทางร้านผมใส่นะครับผมแล้วก็อยากแนะนำให้พี่น้องนะครับที่เขามาเบิ่งคลิป นะครับ ที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่นะครับ สามารถเอาไปปรับใส่นะครับกับร้านของพี่น้องได้นะครับ การเฮ็ดโปรโมชั่นด้วยการเฮ็ดเป็นถุงนะครับ นี่นะครับ สองถุงร้อยอย่างสินะครับหยิบง่ายๆเลยนะครับผม นี่ครับการเฮ็ดเป็นถุงนะครับ การขายเป็นถุง ทั้งนี้เป็นบักเขียบนะครับ อันนี้เป็นบักเขียบ บักเขียบบ้านแบบหนังนะครับบักเขียบหนังบักเขียบบ้าน นะครับ อันนี้กาโลละหกสิบบาทนะครับ นี่ครับผม ยังโมเบิดนะครับหลานเฮา ยังมีนี่อีกนะครับ สับปะรดภูแลนะครับ อันนี้เขาขายกันอยู่ที่ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่พี่น้อง พร้อมรับประทานเลยนะครับหวานหวานฉ่ำๆเลยนะครับ หวานเย็นเลยล่ะนะครับเพราะว่าใส่ในถังน้ำแข็งนะครับ แล้วเรามาเบิ่งอุปกรณ์นะครับที่ต้องใส่นะครับถ้าเกิดว่าขาย เป็น ผลไม้ที่ปอกแล้วจังซี่นะครับก็ต้องมีจังซี่นะครับถังน้ำแข็งกับน้ำแข็งนะครับ ถ้าพี่น้องไม่ได้ขายก็ตัดออกไปนะครับโฮมนะครับขาดบ่ได้นะครับ โฮมนะครับตาม ตามแต่สถานที่นะครับถ้าเป็นตลาดก็โฮมซีขาก็ดีขึ้นกันนะครับ อันนี้ก็เปิดท้ายนะครับเป็นแนะนำเป็นโฮมกลมนะครับเก็บง่ายนะครับผม แล้วก็มีโต๊ะนะครับ โต๊ะของผมใส่เป็นโต๊ะเล็กนะครับโต๊ะเล็กสังเกตที่ขานะครับเป็นขาพับเข้าข้างในเองสินะครับ โต๊ะเมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบคูณแปดสิบนะครับ กว้างแปดสิบเซน นี่นะครับพี่น้อง แล้วก็ขาดบ่ได้นะครับก็เป็นถุงกับตาซังนะครับ สิพามาเบิ่งนะครับพี่น้อง ผมใส่เป็นถุง ฮีโร่นะครับ แปดคูณสิบหกนะครับแล้วก็ถุงใสนี่พอใส่เป็น แปดคูณสิบสองนะครับ แล้วก็ตาซังนะครับ ใส่แบบสิบห้ากิโลนะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็เป็นอาชีพที่ลงทุนบ่หลายนะครับ ผลไม้ร่วม คือจังที่ผมขายอยู่นี่นะครับผมก็ลงทุนแค่ ครั้งละ ไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ บ่เกิน สามพัน บาทนะครับเฮาขาย รวมทั้งหมดนี่นะครับก็สิได้อยู่ประมาณ ได้อยู่ประมาณ สี่พัน ปลายๆถึง ห้าพัน นะครับถึง ห้าพัน ต้นๆนะครับผม หักนั่นหักนี่แล้วนะครับก็สิเหลืออยู่ ประมาณ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ได้อยู่นะครับ นี่นะครับผม แต่ว่าค่าใช้จ่ายนะครับขึ้นอยู่ แต่กับแล้วพื้น พื้นที่นะครับก็คือกันจังของผมนี่เอาผลไม้ไก่นะครับ ระยะทางที่ไปเอาผลไม้นี่ ไปกลับ สามร้อยแปดสิบกิโลนะครับ เฮ็ดให้ค่าน้ำมันนี่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าพี่น้องรับผลไม้ได้ไกลกว่านั้นก็จะตัดเรื่องค่าน้ำมันออกไปนะครับ หักค่ากินนะครับ ค่ากินค่าน้ำมันแล้วนะครับจะเหลือกำไรอยู่นะครับ ขายแบบนี้ก็สิอยู่ที่สองมือนะครับ สองมือเบิด กำไรก็สิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ นี่นะครับผม ถ้าตลาดที่พี่น้องขายนะครับมีกำลังซื้อหลายกว่านี้นะครับก็บวกไปคูณไปได้เลยนะครับ นี่ครับของราคา สองพันแปดร้อย นี่ก็สิมีประมาณนี้นะครับแล้วเราเหลือแอปเปิลอยู่อีกลังนึงนะครับ แล้วก็สับปะรดผู้แลนี่มีอยู่สิบถุงนะครับ ลูกพลับนี่เขาขายเบิดไปแล้วนะครับเขาเอามาแค่กล่องเดียวนะครับ แล้วก็มีบักเขียบลังนึง ส้มจีนนี่เขาเอามาหานะครับ แอปเปิลแค่เป็นลังแบบนี้เขาเอามาสองนะครับ นี่ครับ ส้มสีทองนะครับเอามาสองลังคือกัน นี่นะครับผม สองลัง ก็จะได้ของประมาณนี้นะครับ ลงทุน ไป สองพันแปดร้อย ได้ของประมาณนี้นะครับ มาขายก็สิได้เงินประมาณ ห้าพัน ห้าพันกว่านะครับผม เพราะว่าเฮาขายเฮาบ่ได้เอากำไร หลายนะครับ กำไรเฮาเอาอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะบ่ได้เอาถึงเครื่องนะครับผม บางอย่างก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ แต่ว่าเฉลี่ยกันออกมาแล้วนะครับ จะหักค่าใช้จ่ายนั่นนี่นะครับ เราจะมีกำไรแน่นอนนะครับ ก็เลยอยากมาแนะนำอาชีพ นะครับ ให้พี่น้องที่ กำลังมองหาอาชีพ หรือว่าอยากเปลี่ยนงานนะครับ อยากมาอยู่บ้านนะครับ อยากหาแนวเฮ็ดจังซี่นะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ เป็นการขายผลไม้รวมแบบนี้นะครับ รูปแบบการจัดร้านก็คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับ สินค้าภายในร้านนะครับ แล้วก็อัปเดตความเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็จะลงในรายละเอียดเรื่องต้นทุนกำไรนะครับ ให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้เด้อนะครับผม พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ